สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันเช่นเคยนะครับ กับสารพัด Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาเดินตลาดดวงดาราเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับร้านกุ้งสดนะครับ ร้านเจ๊ออนอาหารทะเลนะครับผมขายดีมากๆเลยครับผม ไปไปดูกันครับ
โอ้โห กุ้งเนี่ย นี่แหละครับ
ร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามสิบไม่ได้เหรอ
ร้อยสามสิบก็ได้ครับ
รับคนละครึ่งป่ะ
รับครับ เขียนไว้ดู
มีคนละครึ่งด้วยนะครับ
เอามาถึงโล
ร้อยสามสิบโลเดียวกัน
ไม่ใช่วันนี้จ่ายครึ่งนึงไม่จ่ายครึ่งได้ไหม
ได้ครับพี่เอาแบบไหนได้หมด พี่จะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เลยครับร้านนี้ได้ทุกอย่าง สแกนคนละครึ่งเลย
สุดยอด
เราชนะก็ได้ครับ คนรวยคนจนได้หมดอยู่นี่ รัฐบาลเขาแจกมาใช้ได้หมด
ได้ได้พี่
ขายดีอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าครับ ขายดีอย่างนี้ทุกวันไหมครับ
ครับเป็นบางวันครับ บางวันก็ดีบางวันก็นั่ง ร้องไห้
เป็นบางวันนะครับท่านผู้ชม
ขายดี
ขายดี
สับปะรดเป็นไงสับปะรด
สับปะรดแป๊กครับวันนี้ครับสับปะรด ขายวันแรกสับปะรดขายวันแรก
ครับผม
อันนี้ลงช่อง YouTube นะครับ
เอาลงเลยครับ
เอาลงเลยครับ
โอ้
สารสารพัด Channel นะครับ
ครับผม
ขายดีขายดีมากร้านนี้ครับอาหารทะเลครับตลาดดวงดารานะครับผมพิกัดตลาดดวงดารานะครับท่านผู้ชม
ใครยังจะหาซื้อกับข้าวก็เดินทางมาได้ครับยังไม่หมดครับกุ้งหมกยังมีนะครับ
ร้านเปิดกี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มครับ
อ๋อเปิดบ่ายสองแล้วก็ประมาณสองทุ่มนะครับ
บ่ายสองถึงสองทุ่มนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
มีวันหยุดไหมครับ
วันหยุดไม่มีครับหยุดร้านนี้ไม่มีวันหยุดนะครับ
ร้านนี้ไม่มีวันหยุดนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
มีโอกาสผ่านไปแวะมาอุดหนุนได้นะครับ
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวยๆราคากันเองนะครับ
เอาฝากร้านหน่อยครับ
ครับใครสนใจก็ติดต่อมาร้านเจออนนะครับ
ร้านเจ๊ออนนะครับผมอาหารทะเล
ครับตลาดดวงดารานะครับ
ครับ
ตลาดบางบอนสามนะครับ
เปิดบ่ายสองถึงสองทุ่มนะครับท่านผู้ชม
ครับผมครับผู้ชมครับ
ไม่มีวันหยุดนะครับ
มีวันหยุดนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับผม ร้านเจ๊ออนทะเลสดนะครับ
ครับผม
มีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ
ครับ ร้อยสามห้า
ใส่ถุงคิดตังแทบจะไม่ทันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนพี่ยงด้วยนะครับผมร้านป้าออนปลาหมึกสดนะครับอาหารทะเลนะครับ พิกัด ตลาดดวงดาราบางบอนสามนะครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลยนะครับผมแวะอุดหนุนพี่แกได้เลยนะครับ
ร้อยยี่สิบบาทเลยจ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับ คลิปต่อไปนะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอะไรจะไปเดินตลาดไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม คนเดินเยอะมากครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงเย็นนะครับ